บ่อยู่
มาป้อนแม่น
โอ
โดยเพิ่นไห้กลาง้เว็นสิน่ะนอนอยู่
คิดว่าจะให้ฮอดหกเดือนก่อนแล้วเพิ่นให้
โอ
ก็เลยซื้อมาป้อนเพิ่น
้
ให้นมกินอยู่ก็ยังให้
ให้
ไห้คือเก่า
เพิ่นสิแม่นบ่อีบท้องเนาะบ่อยู่ท้องเนาะ
กินนมก็ท้องร้องจอกจอก
ได้จักมื้อแล้วน่ะ
โอ้แม่นเพิ่นอยากกินข้าวเนาะ
ได้สิบปลายมือแล้ว
โดย
อ
ได้มื้อืวัน
ม
เพิ่นไล่วันที่วันที่สิบเด้
เบิ่งขออนุญาตขออนุญาตเบิ่ง
อ่า
ได้วันอาทิตย์วันที่สิบ
ได้วันที่สิบป้อนข้าวก็สินอน
ขออนุญาตเบิ่งโอ้
เลยเนาะ
ป้อนข้าวนอน
เพิ่นกันเนาะเพิ่นก็ป้อนข้าวหลานน้อยพี่เลย
หลายเติบบ่ หลายเติบบ่จะป่วนกัน
บ่
สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศและต่างประเทศก็สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวคำไพ บ่าวลาว คือเก่าพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้กันเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวคำไพก็สิได้มาเยี่ยมยามทาง น้องเพิ่นเนาะก็ได้ท่านได้ฮู้ชื่อเสียงในนามเพิ่นมื้อนี้ก็ถือว่ามาเป็นครั้งแรกแห่งหมานก็ว่าได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่เป็นการรักษาเสียเวลากับบ่าวคำไพสิชวนพี่น้องเฮาขึ้นไปโอบไปล้มทาง น้องเพิ่นเลยเนาะว่าสิชื่อเสียงเรียงนามหรือว่าที่ไปที่มาจังใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ ปาโตได้มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เนาะ
เรียนเพิ่นแล้วพี่น้อง
อ่า
ขออนุญาตเด้อ
ขออนุญาตเพื่อนจ้านเด้อ
โดยก็สบายดีทั้งน้อีงเนาะ
สบายด โดย
โดย อ่าทางก็สิแนะนำทาง เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังบ่ทันรู้จักชื่อเสียงเรียงนามเนาะ
โดย โดย
ทางน้องเพิ่น ก็เห็นหลายๆช่องเขามาถ่ายอยู่
แต่ว่าทางทีมงานตัวเฮาก็บ่ได้เคยมาถ่ายจักเทื่อเนาะ
แม่
โดย
อันว่า มันยังลูกบ่อน
โดย
เพิ่นแหละ
โอ
ผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะ
้ ผู้ชายผู้หญิงน่ะ
ซ้าย
ผู้ชาย
โอ้
ป้อนข้าวเนาะ
ป้อนข้าวเพิ่นหากระชื่อป้อนเมื่อ
โดย หากะซื้อมา
โอ
วาน
วานป้อน
เพิ่นให้
้
เพิ่นบ่อยู่
คิดว่าสิมาป้อนแม่น
โดยเพิ่นไห้กลางเว็นสิน่ะนอนอยู่
คิดว่าจะให้ฮอดหกเดือนก่อนแล้วเพิ่นให้
โอ
ก็เลยซื้อมาป้อนเพิ่น
้
ให้นมกินอยู่ก็ยังให้
ให้
ไห้คือเก่า
เพิ่นสิแม่นบ่อีบท้องเนาะบ่อยู่ท้องเนาะ
กินนมก็ท้องร้องจอกจอก
ได้จักมื้อแล้วน่ะ
โอ้แม่นเพิ่นอยากกินข้าวเนาะ
ได้สิบปลายมือแล้ว
โดย
อ
ได้มื้อืวัน
ม
เพิ่นไล่วันที่วันที่สิบเด้
เบิ่งขออนุญาตขออนุญาตเบิ่ง
อ่า
ได้วันอาทิตย์วันที่สิบ
ได้วันที่สิบป้อนข้าวก็สินอน
ขออนุญาตเบิ่งโอ้
เลยเนาะ
ป้อนข้าวนอน
เพิ่นกันเนาะเพิ่นก็ป้อนข้าวหลานน้อยพี่เลย
หลายเติบบ่ หลายเติบบ่จะป่วนกัน
บ่ตักบ่วงอันนี้เลย
ผู้ชายหรือผู้หญิงนี่
ผู้ชาย
โอ้ได้ลูกชายเนาะอ่าดีใจนำเพิ่นเพิ่นก็สิได้ลูกชาย
โดย
เนาะ
หยุดเงียบ
เป็นจังไดน้องบน หลังจากที่ได้ลูกชายดีใจอยู่บ่
โดยดีใจ
โอ
เอามา
้
เอามันเดี่ยว
อ่ามื้อนี้กินข้าวกินน้ำได้บ่
ยังทันได้กินมื้อนี้ยังบ่คิดอยาก
<laughs> ยังบ่อยาก
โดย
อืมมีแนวกินแต่บ่มื้อนี้ได้หยังมากิน
ปิ้งไก่ก็แต่มื้ออันนั้นพู้นแหละ
เพราะว่าเราก็เป็นแม่ลูกอ่อนเนาะแต่ว่าคลำแนวกินแนวอยู่แนวกินเนาะ
โดย โดยแม่น
อืม
กินนมพุ่นบ่ได้กินนมแม่
กินนมแม่
แม่
นมพุ่นนำบ่ได้นะ
โอ้เลี้ยงด้วยเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนาะ
โดย
โอ้ยถ้าว่าเป็นนำพุ่นนี่บ่ไหวแล้วจักสิหาเงิน
แม่น
แม่นแพง
จั่งใดบ่กำไพเนาะ
โดยมันหยังก็แพง
กล่องหนึ่งก็
กล่องแสนปลายพู้น
แต่ข้าวนี่ยังกองหกสิบแต่ข้าวก็ได้
กล่องหนึ่งก็แสนปลาย เนาะแม่นแล้วข้าวข้าวก็บ่แห้งแล้ว
แม่น
อืมถือว่าหากะป้อนข้าวมื้อนี้เนาะ
โดย
โดย ซื้อมาว่านนี้หาก็ป้อน
อืมเพิ่นให้เพิ่นบ่อยู่
เพิ่นให้เพิ่นบ่อยู่
โอ้ว่าสิตะกี้ก็ว่าสิบ่ป้อนข้าว
โดยแต่กี้ก็ว่าสิบ่ฟ้าวป้อน
แม่นว่าสิถ่าให้ฮอดหกเดือนนะ
โอ
แต่กี้ว่า
้
ท่านหมอเพิ่นก็ว่าว่าให้ฮอดหกเดือนก่อน ว่าเพิ่นให้
อืมอืมกลางเป็นจั่งใดอั่นหลานน้อยกลางคืนกลางค่ำก็นอนหลับฝันดีนอนดีอยู่บ่
กลางคืนหนูเว้าได้ไห้เบิดคืนคืนนี้จั่งบ่ได้นอน
โอ้
กลางวันสินอนอยู่
เวลาจักโมง จักโมงน่ะ
กะว่านั่งตอนแลงเข้านี่ก็เอาแหละ
โอ
เอากินนม้แล้วปลงลง
จักรอบ
ให้จนฮอดแจ้งเลยนะ
จนแจ้ง
โอ
แบบว่า
้
เช้าหน่อยนึงแม่เอากินนมได้กะ
เซาหน่อยหนึ่งปลงลงนอนแล้วก็
โป่งลงได้ก็ให้จงขึ้นมาได้ก็เช้าเอานอนได้ก็ให้สินะ
ไห้คือเก่า เพิ่นติดมือ
โอ้เพิ่
จม
เด้
นเพิ่นติดมือเนาะ
ตลอด
โดย
แม่น
ติดมือแม่แล้ว
แม่เพิ่นก็เลยบ่ได้รับบ่ได้นอน
ครับผม เออ
เป็นนำอากาศก็แม่นเพราะว่าอากาศก็
แม่น
โดยอากาศมันก็
หนาวเนาะ
หนาวเพิ่นอยู่ยาก
หนาว
อืม
โดย
แม่น
โอ
อากาศหนาวสองสามมื้อเลยเลย
้ อืม
อันลูกก็เลยติดคิงเนาะ
อืมคิเพราะว่าออกจากแม่แบบมันแบบหามันหนาวมันชั้นเย็นเนาะ
แม่น
โดย
มันก็เลยให้ว่าซั่นซะ
แต่มื้อมาแต่โรงหมอน่ะนอนเบิดคืนอยู่
เอ้าไปโรงหมอพาน้องเพิ่นไปโรงหมอ
เจ้าไปคลอดอยู่โรงหมอบ่
บ่มื้อมาแต่มื้อได้มาแต่โรงหมอน่ะนอนเบิด
โอ
มือที่
้
คืนมื้อน่ะ
ว่าลูกเพิ่นเกิดครั้งแรกไปเกิดอยู่ห้องหมอบ่เนาะ
โดย ไปได้อยู่โรงหมอเมือง
อืม
ไปออกแบบคลอดแบบธรรมชาติที่บ่ได้ผ่าตัดผ่าหยังที่
บ่ได้ธรรมชาติ
โอ
โอ้ได้แบบธรรมชาติ้
โดย
แบบว่าคลอดธรรมชาติแต่ว่าไปใกล้มือแพทย์มือหมอเนาะ
โดยโดยโดยดีแหละเมื่อได้จักมื้อแล้วถ้าอันค่าคลอดมานี่
โดยแม่น ก็ฮอดได้สิบปลายมื้อ
โอ้สิบกว่ามื้อ
ไปได้มื้อวันอาทิตย์
คลอดมื้อวันอาทิตย์วันที่สิบนั่นเด้
โอ้ขี้ร้ายไวอยู่เด้
โดย
เป็นจั่งใดป้อนข้าวสิบ่ให้ดอกบัดนี้เนาะอิ่มท้องแล้ว
อือ
จั่งว่าได้กลางคืนเพิ่นน่ะไห้คือเก่าเพิ่น
อืมกลางคืนเนาะ
กลางวันสินอนเบิดมื้อกลางวันนี่
เว้นบัดนอน
กลางคืนมันเย็นแรงในอากาศแค่นี้
โดยแม่น
อืมมันเย็นแรง
มันหนาวแบบว่าลมพร้อมเนาะอากาศมันเปลี่ยน
ทั้งลมหนาว
แม่นอากาศเย็น
ตอนเช้ามาเพิ่นแฮ่งไห้
คลอดมาแล้วก็สุขภาพแข็งแรงอยู่ด้วยทั้งน้องเนาะ
โดย แข็งแรงอยู่
อืม คลำหยังแหน่ อั่น บ่ได้กินนี่เนาะ กินได้แต่หยัง
คาลำน้องก็หาก็กินแต่ไก่แล้วก็ตำบักข่ากะปอมปิ้งกบเท่านั้นแหละปิ้งกบกินแล้วก็เจ็บท้องบ่ได้กินเลย
โอ้ โดยโดยทางน้องก็คลำอยู่เนาะ
โดย
อยากกินไปทั่วทีปเด้อเฮ้ย <laughs> โดย
<laughs> บ่ได้กิน
อ่า ทางขออนุญาตถามเราก็ยังบ่ได้มาถ่ายเพิ่นจักเทื่อเนาะ ถามเรื่องครอบครัวเพิ่นเนาะ
โดย
แม่น
ก็สิ อ่า ทางเจ้าก็มีอ้ายเอื้อยน้องอยู่บ่
มี มีน้องผู้หนึ่งแล้วก็
อ้าย
อ้ายอยู่เมืองไทย
จักคน
คนหนึ่ง
แต่ว่าในครอบครัวนี่ อ่า อ้ายน้องนี่รวมกันสามคนเนาะ
โดย
อ๋อ พ่อแม่ไปไส อั่น พ่อแม่ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังแหน่
ก็บ่ได้เฮ็ด ปีแต่เก่าก็ไปปลูกหมากแตง
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่บ่
โดย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาซี้แหละ
บ่ได้ปลูกมันปลูกหยังบ่
อืม
บ่ บ่ได้ปลูกปีนี้
บ่บ่ได้ปลูก
โอ้อย่าว่า
โอ
เก่าก็
ปลูกมัน
้
ปีกายนี่ก็
ปลูกหยัง
ตกยามนี้ไปปลูกแตงปีนี้เลยบ่ได้ไปปีนี้
ไปตกยามนี้แล้วก็ไปปลูกหมากแตงอยู่นา
ปี
ปลูก
บ้านน้อย
นี้ได้แต่หมักแตงตุ๊ดเนาะ
แม่น
<laughs>
ได้หมากแตงน้อยตัวนี้ก็เลยบ่ได้ปลูกตัวนั้น
<laughs> โอ้ ได้
โดยโดย
<laughs> ได้บักแตงน้อยนั่นก็เลยบ่ได้ปลูก
แม่น
โดย
แต่เก่าไปปลูกอยู่ไสน่ะ
ไปปลูกอยู่นาพู้นแหละ
ปลูกอยู่นาย่า
นาเหนือนาหญ้าพู้น
โอ
บ้านโคกประวายพู้นแหละ
้ ปลูก ปลูกขายนี่บ่
แม่น
โดยปลูก
โอ
ปลูกขาย
ขาย ป้ลูกกินแหน่
แต่ว่าปีนี้บ่ได้ปลูกเนาะ
ปีนี้บ่ได้ไปยาก
โดยยาก
อืม เจ้าเจ้า
ยากนำน้องเพิ่นแหละ
โอ้
ถือว่าครอบครัวก็ยังอยู่ครบหน้าครบตา
โดย
โดยแม่น
อืมโดยโดยอืม
อั่น เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปีนี้ได้ข้าวหลายอยู่บ่ปีนี้
อืม ได้ข้าว
ข้าว
ห้าหกสิบ
น้อยเดียว
บ่ได้หลาย
โอ้
<laughs> ข้าวบ่
<laughs>
ข้าวบ่
พอ
งาม
งาม
พอได้อยากได้กินอยู่เนาะ
อืม
โดย
แม่น
กุ้มกินกุ้มปีอยู่บ่หรือว่าแนวใด กุ้มอยู่บ่
บ่กุ้มเดะแต่ละปีก็ได้กู้ได้ยืมเพิ่นแหน่
แต่แต่ปีก็ปีแล้วนี่ก็บ่กุ้ม
โอ้ เป็นบางปีเนาะ
แต่ว่าแม่น
โดย
ปีนี้ก็ยังสิว่าสิกุ้มหรือบ่แหละ
ปีนี้ก็
ข้าวก็บ่หลายหั้นนะ
โอ
ขายใช้ปุ๋ยเพิ่นแห้น่
โดย
เพราะว่า
ขายใช้ปุ๋ย
เราเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ก็แบบว่าไปดาวปุ๋ยเข้ามานำบ่
แม่น
โดย
โอ
ไปขายให้กับปุ๋ยเพิ่นแหน่
้ มันก็ขาดไปนำเด้เนาะ มันก็เบิดไปนำหั้นนะ
โดย
โดย
บางเทื่อก็เสียการบ้านการเมืองเนาะ
โดยแม่นเสีย
แม่น
ก็ได้เยาะขายซั้นซะ
ค่านี่แหละ
มันก็เลยแบบว่าบ่กุ้มปีเนาะ นำครอบครัวนี่รวมรวมเบิดนี่ก็จักคนซั้น
ก็
อยู่เรือนนี่บ่
มีอยู่
อยู่เรือนนี่เฉพาะอยู่เรือนนี่
เฉพาะอยู่เรือนเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่หก
ปัจจุบันนี่
หกคนเจ็ด
คนเนาะ
โอ
คนทั้งผู้น้อยบ่
หก้ เจ็ดทั้งผู้น้อยนี่แหละ
โอ
<laughs> ก็หลายท้องอยู่มันก็
้
โดย
โดย
เบิดมันก็เปลืองอยู่แหล้วเนาะ
โดย
ถ้าเพิ่นบ่ออกครอบครัวแฮ่งหลายแหละ
โดย โอ
อืมถือว่า
้
สร้างครอบครัวไปอยู่หม้องใหม่ก็มี
โดย แม่น เพิ่นออกไปอยู่หั้นก็ผู้หนึ่ง
โอ้
สองสามทั้งลูกเพิ่นนั่นแหละ
โดยอืมก็คือมีคนเข้ามาถ่ายทางน้องหลายๆนี่เขาถ่ายแบบใด
ก็เข้ามาหลายคนอยู่
ทางน้องไทย
ก็หลายช่องอยู่เช้านี้ก็บ่าวบอย บ่าวเวียง แล้วก็บ่าวโอเพิ่น ว่าสิ พ่อน้องแพทเพิ่นนั่นแหละเพิ่นเข้ามา
ที่เข้ามาถ่ายอัปเดตเรื่อง
อืม
โดยแม่น
ครอบครัวนี่เนาะ
เพิ่นก็ โดย
เรื่องความทุกข์ยากของน้องนั่นแหละเนาะ บ่มีอยู่มีกินคือหมู่แล้วมีก็บ่บ่ส่ำหมู่ปานใดเนาะ
โดย โดย แม่น
ห้องน้ำห้องในนี่ก็อ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเฮ็ดให้บ่
โดยอ้ายแสงเพิ่นทางคนนครพนมเพิ่นเฮ็ดให้
โอ
โอ
เพิ่น้ได้ช่วย
้
เป็นจั่งใดแล้วล่ะบ่นี่คือแล้วคักแล้วบ่
แล้วแล้วแล้ววานนี้
โอ้หาก็แล้ววานนี้
โดย
ยังใหม่ๆแล้วยังใหม่ๆสดๆอยู่
ยังใหม่ๆเลย
โดย
อืม
ยังบ่ใส่เป็นลมจ้ำ
<laughs> แกะกล่องเลย
ยังอะยังบ่ได้ใช้แป้นลม
<laughs> โอ
อืมก็คือตู้
้
ขี้แตกออกแล้ว
เย็นนี่ก็คือสิแม่นผู้ใหญ่ใจดีบ่หรือว่า
แม่น อ้ายแสงเพิ่นหั้นแหละเพิ่นซื้อ
อื
ถือว่าหลายอย่าง
ม
เพิ่นได้ช่วยโดย
เนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วย
โดย
โดย
ห้องน้ำตู้เย็นเพิ่นช่วยมา
โดย
แล้วก็เงินแบบพอใช้จ่ายซี้แหละ
โอ้ฝากเงินให้ใช้เยอะหาน้องให้แล้ว
โดย
ทางเราก็บ่อยากรบกวนหลายเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นนี่ก็ยังอ่าสิไปเอาลูกอยู่เพราะว่าแม่เพิ่นเอาท่าเดี๋ยวนี้เนาะ
<laughs> โดย โดยเพราะลูกก็ยังน้อยเนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็เมื่อคืนนี่ก็ลูกเพิ่นให้
โดย
แม่น
เพิ่นก็ยังบ่ได้พักได้ผ่อนก็
แม่น
ให้เพิ่นพักผ่อนนำเนาะ
โดย
อืม
โดยโดยโดย
เรื่องราวคร่าวๆก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องทางเราเข้ามาถ่ายนี่ก็รู้รายละเอียดแหน่บ่รู้แหน่เนาะ
โดย โดย
โดย
ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
ก็ขอมกขอบใจน้องเนาะที่ทางทีมงานที่ทางให้ทางทีมงานเราสัมภาษณ์
โดย
โดย
อ่าเรื่องราวข่าวคราวชีวิตเพิ่นเราก็มาอัปเดตอ่าทางน้องอุบลเนาะทางเราก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อแต่ว่าเป็นคลิปแรกของเราเนาะ
แม่นบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหั้นแหละเนาะ
แต่ว่าเขาเจ้าหลาย แต่ว่าเขาเจ้าหลายช่องก็มาถ่ายหลายๆรอบแล้วแต่ว่าเราก็ยังบ่ได้มีโอกาสได้มาเนาะ
โดยแม่นเพิ่นก็เข้ามาหลายช่อง
แม่น
เจ้าเอ้าเราก็บ่มีหยังหลายสำหรับคลิปนี้ก็
ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ
ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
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 โดยเจ้าก็โอเคเนาะก็ก็คือเรื่องราวที่ได้เว้าได้ว่ากับน้องบุญก็คู่เรื่องของเราเป็นที่คร่าวๆแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากให้มาอัปเดตใหม่เพิ่มเติมก็ทางบ่าวไผก็สิได้มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาผู้เฮาฟังนํกันเนาะนี่ก็คือห้องน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือห้องน้ำเพิ่นหากก็เฮ็ดแล้วใหม่ๆนี่ก็คือของเพิ่นเฮ็ดให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้
โอ้ข้อยข้อยเอาตัวนึงตัว